เลยนั่นก็คือในเรื่องของเงินนั่นเองค่ะจากบทคำหน้าไพ่เนี่ยคำว่าอำนาจเงินมันจะหมายถึงอะไรมันจะหมายถึงในเรื่องของการคิดการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องเงินซึ่งปีนี้อาจจะเป็นปีหนึ่งที่เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าต้องการอิสระในเรื่องนี้มากๆที่ผ่านมานะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันมีในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเงินเข้ามาแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคือมันเป็นในเรื่องของการที่จะคิดไต่ตองในเรื่องของภาระต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆซึ่งมันอาจจะส่งผลทำให้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยของคนปีมะแมเนี่ยคุณจะรู้สึกอยู่ละรู้สึกในเรื่องอะไรความกดดัน การที่ตัวคุณเองเนี่ยทำอะไรแล้วไม่เป็นอิสระอย่างที่ใจต้องการแต่สิ่งที่มันดีนะคะมองในมุมดีก่อนว่าอย่างน้อยเวลาตอนที่เราคิดเราจะเริ่มต้นเราอยากจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยคุณจะไต่ตองมากขึ้นที่ผ่านมาบางครั้งอาจจะมีบางช่วงอารมณ์ที่คุณอารมณ์ร้อนหรือบางช่วงอารมณ์ที่คุณตัดสินใจเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับการ